เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชนวิลเลอร์ Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนมารับของฟรีทั้งหมด สอง อย่างด้วยกันนะครับผมเป็นแว่นนะครับผมแล้วก็แจ็คเก็ตนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยก่อนอื่นนะครับผมใครที่เพิ่งหลงเข้ามาดูช่อง WinRockeR นะครับผมช่องของเรามีการแจก Robux ฟรีด้วยนะอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดเอ่อกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลาผมแจก Robux ฟรีแล้วก็วันนี้นะครับผมหนึ่งทุ่มมีการแจก Robux ฟรีด้วยเพราะฉะนั้นไลฟ์สดนี้อย่าลืมเข้ามากันด้วยนะครับผมก่อนอื่นเลยครับผมคุณผู้ชมครับนี่เลยของฟรีที่เราจะรับนะครับผม เอช แอนด์ เอ็ม Goggles นะครับผมแล้วก็ เอช แอนด์ เอ็ม Puffer Jacket นะครับผมนี่เลยสองอย่างนี้นะครับผม map ที่ผมจะพาเข้าไปเลยนี่เลยครับผม Looptopia นะครับผมลิงก์อยู่ที่ใต้ description ข้างล่างนี้เลยเอาละกด play ไปเลยครับหลังจากเข้ามาในเกมนะครับผมคุณผู้ชมครับเราเดินตามที่ลูกศรเขามีชี้ไปก่อนนะครับผมเรากดตัว E ไปครับผมแล้วก็กด next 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 ดันไปแล้วก็เดินตามที่เขาชี้ไปให้ทั้งหมดก่อนเลยนะครับผมคุณผู้ชมเพื่อที่แบบว่าเหมือนเป็นการจบ tutorial ก่อนนะแล้วมันก็จะได้นี่มานะครับมันก็จะได้เอ่อตัวแจ็คเก็ตมาโอเคอย่างแรกผมเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็มันจะมีทั้งหมดสามอันนะคุณผู้ชมนะหลังจากตรงนี้เสร็จหมดแล้วนะครับผมสามอันนะครับผมเราโดดลงไปแล้วก็ไปที่ตัวนี้ครับผมอุ้ยอะไรวะไปที่ตัวนี้นะครับผมแล้วเราก็กดตัว E ไปหลังจากนั้นเรากดที่กางเกงครับผมแล้วก็ choose color ครับปรับเป็นอันนี้แล้วก็ปรับ texture เป็นอันนี้แล้วเราก็กด create ไปเลยครับผมคุณผู้ชมอ่าห้าเป็นการสร้างกางเกงมาก่อนนะครับผมเพื่อที่จะไปเอาแว่นเพราะว่าแว่นเนี่ยเราจะต้องเทรดนะครับผมโอเคเราจะกดว่า add collection ไปนะครับผมแล้วก็เดินมาที่ตรงเอ่อตรงนี้ครับมีคนรอเทรดอยู่นะคุณผู้ชมนะเอ้าทำไมต้องให้มาได้แล้วครับพี่ได้แล้วครับผมแล้วก็ไปที่ตรงนี้อ๋ออะไรวะโอเคเรากดตัวตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็กดเอ่อปรับตรงนี้เป็น on นะครับเอ้าโอเคปรับเป็น on แล้วนะครับผมแล้วก็เดินเข้าไปหาใครสักคนหนึ่งนะคุณผู้ชมนะอ่าเดินเข้าไปหาใครสักคนหนึ่งอ่าคนนี้ได้ไหมเทรดไหมหนูเทรดไหมเทรดไหมนี่ข้างบนหัวมันจะมีคำว่า ready to trade นะครับผมโอเคมันจะเลือกอันนี้ติ๊กถูกไป waiting for another player นะครับ other player เนี่ยฝั่งตรงข้ามเอ้าฝั่งตรงข้ามมันมีกางเกงป่าวะเนี่ยโอเคเทรดเรียบร้อยครับผมเทรด complete แล้วนะครับผมแล้วก็จะได้ achievement มาตรงนี้เลยนะคุณผู้ชมนะแล้วก็เราจะได้อันนี้มานะครับผมแล้วก็ได้อีกอันนึงมาก็คือแว่นนะครับผมคุณผู้ชมโอเคอันนี้อะไรวะผมเทรดไปแล้วผมเทรดไปแล้วผมไม่มีของเทรดแล้วไอ้หนูเทรดแล้วแต่ว่าผมได้แค่นี่ว่ะผมได้แค่แจ็คเก็ตว่ะคุณผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองเดินตามไอ้ตัวนี้ไปก่อนนะครับผมเรากดตัว E ไปโอเคเราก็กด next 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 ไปโอ้โห โอเคหลังจากเรากดตรงนี้เสร็จนะครับผมเราก็จะได้แว่นมานะครับผมคุณผู้ชมครับนี่แล้วมันก็จะไม่มีลูกศรชี้อะไรเลยนะครับผมก็คือเทรดเสร็จเดินตามเส้นเสร็จได้ของเลยนะครับผมสองอย่างนี้มาดูกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับว่าตอนนี้ของเข้าไปที่เรียบร้อยหรือยังนะครับผมนี่เลยคุณผู้ชมเข้าแล้วนะครับผมทั้งแจ็คเก็ตแล้วก็แว่นนะครับผมเรียบร้อยเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับชอบกันไหมครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมรักทุกคนมาก see you ครับผมบ๊ายบาย